สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์น็อต แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เพจเจริญกรุงก็อยู่กันที่ศาลเจ้าโกบอนะคะแล้วก็เราก็จะมาคุยกันถึงกิจกรรมที่เพจเจริญกรุงเพิ่งจัดไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะก็คือกิจกรรมไหว้ศาลเจ้าเข้าวัดจีนเยือนถิ่นมังกร
ครับผม อือฮึ
ซึ่งเราได้อาจารย์น็อตธีรพรศรีสุขนะคะ
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านจีนศึกษาเนี่ย
ยินดีครับ
มาเป็นวิทยากรให้เรานะคะอาจารย์น็อตคะ
ยินดีมากเลยครับ
เป็นไงบ้างคะกับกิจกรรมที่ผ่านมาค่ะ
ก็สำหรับกิจกรรมที่ผ่านมานะครับถือว่าได้รับการ
ค่ะ
เอ่อ ชื่นชมและชื่นชอบจากผู้ร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดีเลยครับเพราะว่าหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านเนี่ยรู้สึกว่าจะมีความสนใจ
ค่ะ
ในเรื่องของ เอ่อ ศิลปวัฒนธรรมจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือชาวจีนโพ้นทะเลในประเทศไทย
ค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าเป็นช่วงของเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับผม
ซึ่งก็จะตรงกับช่วงตรุษจีนในปีนี้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ
คนก็เลยให้ความสนใจมากๆเลย โดยเฉพาะจากชมรมฉันรักวันหยุดนะคะ แล้วก็ที่เราไปกันมาเนี่ยมีที่ไหนบ้างคะอาจารย์คะ
ก็มีหลายที่นะครับ เพราะว่าเราก็เหมือนตามรอยเนาะ
ค่ะ
ตามรอยเหล่าชาติพันธุ์
ค่ะ
เอ่อ จีนกลุ่มภาษา จะเรียกว่าจีนกลุ่มภาษา
ค่ะ
อ่า ไม่ว่าจะเป็น อ่า กวางตุ้งนะครับ
ค่ะ
อ่า ไหหลำนะครับแคะ
ค่ะ
อ่า ฮากกา แล้วก็
ค่ะ
จุ กลุ่มภาษาที่ถือว่าจำนวนมากที่สุดในประเทศไทยเลยก็คือเป็น
ค่ะ ชาวแต้จิ๋วนะคะ
แต้จิ๋วใช่
ซึ่งอาจารย์น็อตก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีน
เออ
เป็นคนแต้จิ๋วใช่ไหมคะ
เออ แต้จิ๋วใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ อย่างของดิฉันเองเนี่ยนะคะ ก็เป็นชนกลุ่มน้อยนะคะ เพราะว่าเป็นคนไหหลำกับจีนแคะหรือฮากกาใช่
อา คนแถวที่จำจำนวนน้อย
คือผู้ร่วมกิจกรรมทั้งหมดที่เราไป แล้วก็ได้พูดคุยเสวนากันว่ามีใครเป็นคนจีนบ้าง แล้วก็เชื้อชาติอะไร สรุปว่าทุกคนเป็นคนแต้จิ๋วหมดเลย ยกเว้นดิฉันคนเดียวนะคะ
<chuckles> ครับ ส่วน
แล้วก็ค่ะกิจกรรมที่เราจัดกันเนี่ยก็จะเป็นการไหว้ศาลเจ้าแล้วก็เข้าวัดจีน เพราะว่าทั้งสองสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี้ยอยู่คู่กับสังคมไทยมานานตั้งแต่คนจีนเข้ามาเลย
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ก็คือ อ่า ทั้งศาลเจ้าและวัดจีนเนี่ย
ค่ะ
ตัวศาลเจ้ากับวัดมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว ในเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อ เรื่องของความเชื่อนะครับศาลเจ้าเนี่ยอาจจะรวมพุทธ
ค่ะ
เต๋า แล้วก็ขงจื๊อรวมไว้ในนั้นแต่
ก็คือรวมกันสาม
สามศาสนา
ที่อาจารย์น็อตเคยเล่าให้ฟังเนี่ยเขาเรียกอะไรนะคะ เขามีคำเรียกสามศาสนาด้วย
อ่าถ้าพูดเป็นแต้จิ๋วเรียกว่าซัมกานะครับภาษาจีนกลางเรียกว่าสันเจี้ยวนั่นเองครับ
ซัมกะ ค่ะ
ก็คืออย่างที่กล่าวไปแล้วมีพุทธ เต๋า แล้วก็ขงจื๊อครับแต่ถ้าเป็นตัววัดเนี่ยก็เป็นวัดเฉพาะศาสนาพุทธ
ค่ะ ค่ะ
ศาสนานิกายมหายานอย่างเดียว
ค่ะก็คือเป็นพุทธศาสนามหายาน
ถูกต้องครับ
ซึ่งเราไปมาคือจีนนิกายนะคะแต่ก็มีเฉียดเฉียดกับเอ่ออนัมนิกายด้วย
ถูกต้องครับ อ่านิกายใช่ครับ
มีความเกี่ยวข้องกัน เพราะว่าต้องบอกว่าในประเทศไทยเราเนี่ยมีเอ่อพุทธศาสนาเนี่ยแบบเถรวาทเป็นหลัก แต่ว่าในสมัยรัชกาลที่ห้าเองก็มีการสถาปนาศาสนาพุทธที่เป็นอีกนิกายหนึ่งขึ้นมาก็คือมหายาน
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็แบ่งออกเป็นอนัมนิกายและจีนนิกายใช่ไหมคะ
ในกับจีนนิกายใช่ เพราะว่า เอ่อ จะเรียกว่าพุทธศาสนามหายานเนี่ยอยู่คู่กับสังคมไทยเราก็ถ้านับตามประวัติศาสตร์เดิมเลยก็คือมีมาแต่สมัยโบราณทวารวดีแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
กลิ่นอายของความเป็นจีนเนี่ยมามาเด่นชัดในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้านี้ครับ
ค่ะ แล้วเรื่องราวที่เราได้ไปเดินชมชุมชนต่างๆนะคะ ก็คือชุมชนจีนในย่านเยาวราชเนี่ย ใน เอ่อ แถบถนนเจริญกรุงด้วยแล้วก็พาคนไปไหว้ศาลเจ้ากับเข้าวัดจีนเนี่ย
ใช่ครับ
เราไปที่ไหนมาบ้างคะอาจารย์
ที่แรกเลยก็คือไปที่สมาคมกวักสิวนะครับอันนั้นเป็นสมาคมของชาวกวางตุ้งนะครับถือได้ว่าเป็นสมาคมแรกๆสมาคมจีนพ้นทะเลแรกๆแห่งประเทศในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ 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 แล้วก็ที่นี่เนี่ยเห็นว่าเป็นศาลเล็กๆบางคนเดินผ่านไม่ได้แวะเข้าไป แต่ว่ามีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน แล้วก็เทพเจ้าดั้งเดิมประจำศาลก็ไม่ใช่พระพุทธรูปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือก่อนที่จะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ใหญ่ของตัวศาลเจ้าประจำสมาคมนะครับเทพดั้งเดิมในศาลเนี่ยก็เป็นจะเรียกว่าเป็นเทพประจำสาขาอาชีพหลักๆเลยก็คือเป็นท่านขงจื่อนะครับซึ่งถือว่าเป็นบรมครูของ
ค่ะ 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 การ
ชาวจีน
อ๋อ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการศึกษาด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าใครๆที่แบบเหมือนกับพูดถึงขงจื๊อก็จะนึกถึงโรงเรียน
ใช่ก็มีเทพ ถูกต้องครับแล้วก็เทพการศึกษาสำคัญเลยก็คือเทพหวนชางนะครับหรือบุญเชียงนะครับถือว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ที่นั่นเนี่ยเป็นเทพที่มีผู้คนกราบไหว้มาแต่คนจีนแรกๆที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ แต่ว่าชื่อเทพเนี่ยไม่ค่อยคุ้นเลยคนไทยไม่ค่อยรู้จักใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นเทพเจ้าที่เรียกว่าเป็น
ครับ ใช่ครับ
เอ่อ เทพประจำถิ่น หรือว่าเป็นเทพที่ชาวจีนทั้งประเทศรู้จักอะค่ะอาจารย์
อ่า จริงๆเทพหวนชางเป็นเทพที่ชาวจีนทั้งประเทศรู้จักนะครับแล้วก็เป็นเทพที่อยู่ในศาสนาเต๋าด้วยนะครับแล้วก็ด้วยความที่ขึ้นชื่อเรื่องการศึกษานะครับมันก็เลยแพร่หลายไปในจีนกลุ่มภาษาต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ และนอกจากนั้นยังมีเทพเจ้าอีกองค์หนึ่งที่ถือเลื่อยด้วยอะค่ะอาจารย์
เทพหลู่ปันนะครับเทพหลู่ปันเนี่ยถือว่าเป็นเทพช่างไม้ต้องบอกว่าท่านเป็นคนคนจีนเชื่อว่าท่านเป็นคนประดิษฐ์เลื่อย
ค่ะ ค่ะ
ท่านแรกของโลกเลย
อืมค่ะ แล้วก็ในศาลเจ้าแสดงว่าศาลเจ้ากวางตุ้งเนี่ยแต่ดั้งเดิมเนี่ยมีเทพเจ้าประจำศาลเป็นเทพตามสาขาอาชีพก็คือมีท่านเทพเจ้าขงจื๊อ
ใช่ครับ
แล้วก็เหวินอะไรนะคะ
เออเหวินชางครับ
เหวินชางที่เป็นเทพเกี่ยวกับการศึกษา
ใช่
แล้วก็มีทางเทพเจ้าที่เป็นผู้ประดิษฐ์เลื่อยก็คือเป็นเทพของช่างไม้
ก็คือ ช่างไม้ครับเทพหลู่ปัน
ซึ่งคนโบราณก็จะเข้ามากราบไหว้เทพเจ้าเหล่านี้
ครับผมก็ คนจีนรุ่นเก่าๆ
ค่ะ
ตั้งแต่พ้นทะเลใหม่ๆจนถึงสักประมาณสักสี่สิบห้าสิบปีก่อนโดยประมาณก็จะ
ค่ะ ก็ยังจะรู้จัก
ใช่ครับ
แล้วก็ต่อมาเนี่ยศาลเจ้าก็เปลี่ยนมาเอ่อเหมือนกับนำพระพุทธรูปมาประดิษฐานรวมถึงพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรด้วยซึ่งคนรุ่นหลังๆมาเนี้ยสักอายุสัก
ต้องครับ ใช่ ใช่ครับ
สามสี่สิบ ปีก็จะเห็นเป็นเหมือนกับเอ่อพระพุทธรูปไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับก็เพื่อเป็นความสอดคล้องกับสังคมไทยที่เรามีพุทธศาสนาเป็นหลักแต่ว่าทางสังคมจีนเองก็มีพุทธศาสนาเป็นหลักเหมือนกันแต่ว่าพุทธศาสนานิกายมหายาน
ค่ะ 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 ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ผ่านไปที่ศาลเจ้ากวางตุ้งนะคะ นอกจากไปไหว้พระประธานแล้วก็พระโพพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรแล้วเนี่ย ลองมองหาเทพเจ้าท้องถิ่น หรือว่าเทพเจ้าดั้งเดิมในลัทธิเต๋าด้วยท่านก็จะประดิษฐานอยู่ด้านหน้าเป็นองค์เล็กๆนะคะ
ครับ ครับ
ที่อยู่ข้างหน้าของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนั้นก็คือใครที่เอ่ออยากจะมากราบไหว้หรือขอพรเกี่ยวกับการศึกษาหรือว่าการช่างก็มาได้ที่นี่
ถูกต้องเลยครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีโรงพยาบาลกวางสิวด้วยที่อยู่ข้างๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ เอ่อ หลังจากที่มีการก่อตั้งเป็น
ค่ะ
สมาคมแล้วนะครับก็
ค่ะ
ตั้งก่อตั้งโรงพยาบาลมาเพื่อที่จะทำเป็นการสาธารณกุศลให้กับประชาชนทั่วไปนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นศาลเจ้าของชาวจีนเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นแต่ว่ายังเป็นสถานที่บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยนะคะ
ครับ ถูกต้องครับ ใช่
ซึ่งคนจีนเนี่ยเราก็มักจะได้ยินคำกล่าวที่ว่าจะต้องรู้จักกตัญญูนะคะดังนั้นเนี่ยการทำสาธารณกุศลเป็นการแสดงความกตัญญูอย่างหนึ่งต่อประเทศไทยที่คนจีนนับถือนะคะว่า
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
เอ่อ ให้ที่อยู่ที่กินแล้วก็ให้ที่ทำมาหากินด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วสถานที่ต่อไปล่ะคะอาจารย์น็อตที่เราไปกัน
ท่านที่ต่อไปนะครับที่พาไปก็คือเป็นวัดมังกรกมลาวาสนะครับ
อ๋อที่นี่ดังมากค่ะ
ใช่ จริงๆแล้วจะบอกว่าสถานที่เนี้ยใครๆทุกคนรู้จักแน่นอนครับเพราะเป็นวัดจีนนะครับต้องเรียกวัดจีนนิกายที่มีชื่อเสียง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามีหลายท่านก็ไม่ทราบรายละเอียด
ค่ะ ค่ะ
ว่าทำไมวัดมังกรกมลาวาสเนี่ยก่อตั้งได้อย่างไรแล้วก็มีที่มาที่ไปอย่างไรซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็ผมก็ได้พาผู้ร่วมกิจกรรม
ค่ะ คณะ ค่ะ
คณะนะครับได้ไปกราบนมัสการพระประธานแล้วก็ได้อธิบายให้ฟังว่าตัวประกอบของความเป็นวัดมหายานแบบจีนเนี่ยมีอย่างไรบ้างแล้วก็ได้เล่าถึงท่านศกเหงพระพระบุรพาจารย์ของจีนนิกายรูปแรกท่านศกเหง
ค่ะ ค่ะหรือว่าเป็นเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกจริงๆแล้วเหมือนท่านเป็นหลวงจีน
ถูกต้องครับใช่ ครับใช่
องค์แรกเลยนะคะที่เข้ามาอย่างเป็นทางการเนาะในประเทศไทยในสมัยช่วงสมัยรัชกาลที่ห้า
ใช่ ใช่ท่านเดียว ถูกต้องครับ
นะคะ
จริงๆแล้วคือตั้งสมัยอาจจะช่วงอยุธยากลางจนถึงต้นรัตนโกสินทร์ก็มีพระจีนและพระยวนเนี่ยเข้ามากันเองโดยอย่างมากมายแต่ว่าที่ถือว่าใกล้ชิดราชสำนักมากที่สุดเลยก็เป็นพระบุรพาจารย์ศกเหงนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะดังนั้นท่านก็เลยได้มาเป็น ในที่สุดก็เหมือนกับว่ามีพระ เหมือนกับท่านเป็นพระที่มีจริยวัตรที่งดงาม
งดงามใช่
ชาวบ้านเนี่ยก็นับถือมากนะคะ
ใช่
พอมีการตั้งวัดมังกรเนี่ย เหมือนกับว่ารัชกาลที่ห้าเอง เอ่อ พระราชทานที่ดินให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วชาวบ้านก็เลยนิมนต์ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก
ใช่ครับก็ด้วยความที่ท่านมีจริยวัตรเป็นที่น่านับถือนะครับแม้แต่องค์พระมหากษัตริย์ของไทยเราก็คือรัชกาลรัชกาลที่ห้า
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังทรงชื่นชมในจริยวัตรของพระบุรพาจารย์ครับว่าได้แต่งตั้งท่านว่าเป็นปฐมบุรพาจารย์องค์แรกของวัดมังกรกมลาวาส
ค่ะ ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ย หลวงจีนสุขเฮงก็ยังมีเรื่องเล่าที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นมุขปาฐะ
ประวัติศาสตร์กระซิบอ่า
อ่า อันนี้ก็คือคนก็คงจะอยากรู้นะคะ ว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเนี่ย ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์จริงๆแล้วเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในรัชกาล
อืม
ก็คือเหตุการณ์พระนางเรือร่ม
อืมก็
ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับหลวงจีนรูปนี้ด้วย
ใช่ สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์นะครับที่เรือร่มนะครับตอนที่เสด็จประพาสยังบางปะอินนะครับถ้าผมจะไม่ผิดอ่ะบางปะอินใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ยังไปอยู่ในระหว่างล่องเรือ
อ๋อระหว่างล่องเรือก็ปรากฏว่าก็เกิดเหตุโศกนาฏกรรมอย่างที่หลายๆท่านทราบดีแล้วก็พระบุรพาจารย์สงเหงเนี่ยท่านก็เรียกว่าท่านก็
ค่ะ ค่ะ
เป็นพระที่ถือว่าชาวบ้านถือว่าเป็นพระที่มีอภิญญา
ค่ะ
ก็มีการนิมนต์ท่านมาเพื่อที่จะค้นหาพระศพ
ค่ะ
ซึ่งท่านก็มีวิธีของท่าน
ค่ะ
สุดท้ายก็ค้นพระศพจนพบนะครับแล้วก็
ค่ะ
ทำให้รัชกาลรัชกาลที่ห้าเนี่ยยิ่งนับถือในพระจริยวัตร ในจริยวัตรของพระอาจารย์มากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นตำนานที่ เอ่อ ชาวบ้านแล้วก็พระในวัดนะคะ
ใช่
ก็ได้เล่าเล่าต่อกันมานะคะ
ครับผม
นอกจากนี้นะคะ วัดมังกรกมลาวาสเนี่ยมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือชื่อของวัดนะคะเล่งเน่ยี่อันนี้เป็นภาษาอะไรคะอาจารย์
ครับ ครับ เรื่องนี้เป็นภาษาแต้จิ๋วครับแต่ว่าถ้าเป็นพูดอย่างภาษาจีนกลางก็คือหลงเหลียนซื่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ พระนามของวัดเนี่ย
ค่ะ
ก็เขาเรียกว่ามีการพระราชทานนามมาจากรัชกาลรัชกาลที่หกด้วยนะครับ
อืมก็คือเป็นวัดที่มีความเกี่ยวข้องกับสองรัชกาลเลยนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าช่วงสร้างวัดนั้นถ้าจำไม่ผิดจะเป็นช่วง คาบเกี่ยวกันระหว่างรัชกาลที่ห้านะครับแล้วก็
ค่ะ
ป้ายพระราชทานนามวัดเนี่ยก็คือช่วงรัชกาลที่หกนั่นเองครับ
ค่ะ แล้วชื่อของเล่งเน่ยี่เนี่ยแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรคะอาจารย์น็อต
ก็เล่งก็คือแปลว่ามังกรนะครับในก็คือแปลว่าดอกบัวนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนหยี่ก็คือวัดนั่นเองครับ ชื่อก็ตรงตัวเลยมังกรก็คือเล่งเลยครับส่วน
ค่ะ
กัมมาลากัมมาลาก็เป็นภาษาบาลีสันสกฤตนะครับก็แปลว่าดอกบัวก็คือตัวในก็คือตัวเหลียง
ก็คือ ค่ะ ค่ะ แล้วเห็นว่าใน เอ่อ ในวัดเองเนี่ยมีป้ายวัดเก่าที่เป็นชื่อภาษาไทย แต่ไม่ได้ใช้คำว่ากำมลา แต่ใช้คำว่าอุบล
อุบลถูกต้องครับอันนี้เป็นชื่อที่แปลในช่วงแรกๆในสมัยรัชกาลที่หกในทีเดียวครับแล้วก็มีการ
ค่ะ
เปลี่ยนปรับชื่อนี้นะครับ
จนปัจจุบันก็คือรู้จักกันในชื่อของมังกรกมลาวาสนะคะใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวถนนเจริญกรุงก็แวะที่วัดมังกรได้ปัจจุบันเนี่ยก็มีคนรู้จักในนามของวัดจีน
ใช่ มังกรกามลาวาสใช่ ครับผม
แล้วก็นิยมไปแก้ปีชงกันด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ปีแก้ปีชงเนี่ยก็ คนคนเริ่มมานิยมกันในยุคช่วงหลังๆแหละ
ในหลังๆมานี้เองนะคะ
ใช่ใช่
หลังจากเราไปวัดมังกรกันแล้วเนี่ย ที่ต่อไปก็เป็นศาลเจ้าเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งนะคะ เป็นศาลเจ้าของชาวแต้จิ๋วค่ะ
แต้จิ๋ว
ที่นั่นก็คือ
ศาลนี้อยู่ในตลาด
อ่า
อยู่ในตรอกที่ใครๆรู้จักนี้คือศาลเหล็กบัวเอียครับ
ค่ะ ค่ะ อยู่ที่ เอ่อ ถนน เขาเรียกว่าตลาดเก่าเลยไหมใช่ไหมคะ
ตลาดเก่าใช่ครับตลาดเก่าครับ
ค่ะ
เหล่งบวยเอียเนี่ยเป็นศาลที่ เอ่อตัวชื่อเหล่งบวยจะบอกชื่อเหล่งบวยเนี่ยเป็นชื่อสถานที่ในจังหวัดแต้จิ๋วมณฑลกวางตุ้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอคนจีนแต้จิ๋วอพยพมาที่ประเทศไทยเนี่ยก็มีการรำลึกถึงเทพเจ้าที่อยู่บ้านเดิมของตนแล้วก็มีการ
ค่ะ อืม
สร้างศาลแล้วก็ ตั้งชื่อศาลเนี่ยให้สอดคล้องกับบ้านเดิมของตนรวมถึงอัญเชิญเทพเจ้าที่ตัวเองนับถือใน
ค่ะ
ใน
และ
บริเวณนั้นนะครับก็มาบูชาที่ประเทศไทยด้วย
ค่ะ ก็คือเป็นเทพท้องถิ่นของชาวแต้จิ๋วที่อยู่ในเมืองเหล่ง
ถูกต้องครับ
เหล่งบวย
เล่งบวย
เหล่งบวยแปลว่าอะไรคะอาจารย์น็อต
ตัวเล่งนะครับจริงๆแล้วก็คือ ปัจจุบันนี้ใช้เล่มเล่งด้วยคำว่าตัวมังกรแต่ว่าจริงๆแล้วในอักษรจีนจะมีอักษรข้างหน้าอีกหนึ่งตัวนะครับคือมัน
มังกร อ๋อค่ะ
พ้องเสียงไม่พ้องรูปนะครับก็แต่ว่าพอด้วยใช้ที่เล่งที่แปลว่ามังกรไปแล้วนะครับก็กลายเป็นเล่งแปลว่ามังกรนะครับแล้วก็บวยแปลว่าหางนั่นเองก็เป็นศาลเจ้าหางมังกร
อา ค่ะ ค่ะ อ๋อ ก็เลยกลายเป็นความหมายใหม่ที่เป็นมงคล่มากขึ้นจากชื่อเมืองนะคะ
ใช
กลายมาเป็นชื่อมังกร
ครับ ใช่ครับเป็นส่วนของมังกรนะครับ
ค่ะ แล้วเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์สำคัญในศาลนี้คืออะไรคะอาจารย์น็อต
เทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นประธานศาลเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสามองค์นะครับแต่ว่าที่ถือเป็นองค์เหลงบวยเอียะหรือเจ้าปู่เหลงบวยเนี่ยก็คือองค์เทพเหลงบวยท่านเป็นเซียนครับเป็นนักพรตนะครับแล้วก็เป็นนักพรตประเภท
ค่ะ ค่ะ อืม
ท่านดูวิชาฮวงจุ้ยนะครับแล้วก็มีทำคุณประโยชน์มากมายให้กับชาวจีนในแท้จิ๋วแล้วก็เลยเป็นที่นับถือตลอดมาก็เลยยกย่องท่านนะครับว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ้าปู่แห่งเหลงบวยก็คือเหลงบวยเอียะนั่นเอง
ค่ะ
ส่วนอีกเทพอีกสององค์เนี่ยก็เอออันนี้ต้องต้อง บอกก่อนว่า ตัวป้ายเนี่ยก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับเพราะว่าแต่ตั้งแต่เดิมมาเลยนะครับก็คิดว่าตัวเทพประธานอีกองค์หนึ่งเนี่ยครับก็เป็นอาจจะเป็นเทพมังกรเขียวซึ่งเป็นขุนนางหรืออาจจะเป็นเถากงหรือพูดง่ายๆคือเทพประจำถิ่นก็ได้ครับส่วนอีกองค์หนึ่งก็คือเป็นภรรยาของเทพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประจำถิ่นนั้นๆนะครับ
ค่ะ ก็เป็นอีกศาลเจ้าเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่ชาวจีนรวมถึงชาวไทยด้วยปัจจุบันก็นิยมเข้าไปกราบสักการะกัน
ใช่ ใช่ หลังจาก
เวลาที่ผ่านผ่านไปผ่านมาในย่านตลาดเก่าใช่ไหม
ใช่ครับก็หลังจากที่เดินจากวัดมังกรก็เลี้ยวมานิดนึงก็เป็นศาลเหลงบวยเอียะแล้ว
ค่ะ ข้ามถนนมานะคะก็จะอยู่กันอีก
ใช่แล้วครับ
อีกเส้นหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็วัดถัดไปที่เราไปก็คือวัดย่งฮกยี่ค่ะ
ใช่ครับ อ๋อวัดยงฮงยีเนี่ยถือว่าเป็นวัด จีนแรกนะครับ ของ ของจีนนิกายของของเขาเรียกว่าความเป็นมหายานในบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าโอเคเราได้ยินว่าเป็นวัดมังกรกมลาวาสนะครับแต่ว่าตัววัดมังกรเนี่ยก็คือมีการสถาปนาจาก
ใช่
พระมหาเป็นวัดที่สร้างขึ้นนะครับแต่ว่าตัวยงฮงยีดั้งเดิมเนี่ยเป็นศาลเจ้ามาก่อนเป็นศาลเจ้าของพระบริษัทกวนอิมนะครับซึ่งในช่วงยุคต้นเนี่ย
เป็นวัด ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พระยวนและพระจีนเนี่ยต่างก็ใช้สถานที่นี้เป็นที่พำนักชั่วคราวกันเสมอมานะครับจนกระทั่งต่อมาก็
ค่ะ
มีการสถาปนาให้เป็นวัดนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นวัดของพระจีนนิกายครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งศาล เอ่อ ต้องบอกว่าเป็นศาลเจ้าเก่าแห่งนี้ที่พัฒนาขึ้นมาจนกลายเป็นวัดเนี่ย
เก่า ต้องครับ
ชื่อภาษาไทยก็คือวัด
บำเพ็ญจีนพรตนั่นเองครับ
อ่าเป็นวัดที่อาจารย์น็อตชอบไป
ใช่ครับ
มากๆเลยนะคะ วัดบำเพ็ญจีนพรตมีความพิเศษมากๆ
ครับผม
เพราะว่าตั้งอยู่กึ่งกลาง เอ่อ ไม่ใช่กึ่งกลางสิคะ ต้องบอกว่าเป็นวัดจีนที่อยู่แวดล้อมด้วยชุมชนจีนที่ติดกับวัดยวน แล้วก็ติดกับวัดไทย
ต้องครับ
บริเวณนั้นก็เลยมีสาม สามวัด
สามภาษาเรียกว่า
สามภาษา สามนิกายนะคะก็คือมีอานัมนิกาย
ถูกต้อง
จีนนิกาย และเถรวาทอยู่ด้วยกัน
ถูกต้องครับ ก็คือตรงข้ามก็เป็นวัดกันมาตุยารามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้างๆเป็นวัดกุศลสมาคมใช่ไหมครับแล้วก็ถัดตัววัดเองก็คือเป็นวัดจีนนิกายคือวัดบำเพ็ญจีนพรตนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็วัดแห่งนี้มีความพิเศษมาก เราได้ไปถ่ายทำมาแล้วด้วยครั้งหนึ่งแยกเอาไว้อีกหนึ่ง
ใช่ครับ
อี พี เลยนะคะ
ถูกต้องครับ
ในเพจเจริญกรุงนะคะ ท่านไหนที่สนใจเนี่ยเข้าไปชมได้เลย
ใช่ครับ
นะคะ ซึ่ง เอ่อ วัดแห่งนี้ด้านล่างเนี่ยประดิษฐานพระพุทธรูปสามพระองค์ เช่นเดียวกับที่วัดมังกรกมลาวาสนะคะ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าสิ่งที่โดดเด่นเลยก็คือ สิบแปด อรหันต์ใช่ไหมคะอาจารย์น็อต
ถูกต้องครับ เอ่อ จริงๆวัดมังกรกมลาวาสก็มีสิบแปด
ค่ะ
อรหันต์เหมือนกัน แต่ว่า
ค่ะ
เอ่อ ที่โดดเด่นของวัดเนี่ยแตกต่างจากวัดอื่นก็คือตัวพระประธานทั้งสามพระองค์นะครับ แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ สิบแปด อรหันต์นะครับเป็นทำจากงานผกซานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งงานผกซาเนี่ยทำจาก เอ่อ เรียกว่าเป็นกรรมวิธีนะครับ เป็นภูมิปัญญาประดิษฐ์ของชาวจีนโบราณที่ไม่ได้ใช้ปูนหรือว่าไม่ได้ใช้ไม้การแกะสลัก
ค่ะ
แต่ว่าขึ้นโครงด้วยไม้ไผ่ แล้วก็ใช้ผ้าพัน
ค่ะ
แล้วก็มีการพอกด้วยดินนะครับ แล้วก็ลงยางรัก แล้วก็ตกแต่งปิดทอง จนเป็นพระปฏิมาให้เราเห็น
ค่ะ ถ้าเกิดว่าอาจารย์น็อตไม่เล่าให้ฟังหรือว่าไม่เคยไปอ่านประวัติเกี่ยวกับงานชิ้นศิลปะแบบนี้เนี่ยดูไม่ออกเลยนะคะนึกว่าเป็นแบบถ้าไม่เป็นไม้แกะสลักก็เป็นโลหะใช่ไหมคะคือสวยมากแล้วก็มีความงดงามนะคะ
ครับ ใช่ครับ อาครับผม ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามของวัดย่งหกยี่เนี่ยเป็นร้านสุกี้ไหหลำ
ใช่ ซึ่งเราไปทานมื้อเที่ยงกันที่ภัตตาคาร เอ่อ เฮงไทเฮง
ไทยไทย
ไทเฮง ใช่ไหมใช่ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆเราก็อยากจะไปวัดแล้วก็ศาลเจ้าให้ครบทุกภาษา แต่ว่าด้วยบริเวณของเยาวราชเองเนี่ยไม่มีพื้นที่ที่ตั้งของศาลเจ้า
ไหหลำ
ของคนไหหลำนะคะเราก็เลยเลือกที่จะไปร้านอาหารที่เป็นของชาวไหหลำ
ใช่
ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเป็นรุ่นที่สี่แล้ว
ครับ
แล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ เอา เอ่อ
รูปเก่ารูปถ่ายเก่าใช่ครับ
รูปเก่าๆมาให้ดูด้วย แล้วก็เล่าประวัติของร้าน แล้วก็คนไหหลำที่นั่น
ใช่ คือจะบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยถือว่าท่านมีข้อมูลที่ดีเยี่ยม
ค่ะ
คือไม่เพียงแต่รู้ประวัติร้านนะครับ
ค่ะ
แต่ยังเล่าถึง เอ่อ ตัวเยาวราชเมื่อสักประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบปีก่อน
ใช่เล่าให้พวกเราฟังนะคะว่าตรอกบริเวณนี้เนี่ยเป็นตรอก
ใช่ครับ
ตรอกเตา
เตา
นะคะแล้วก็อย่างที่บอกก็คือพื้นที่ของร้านเองก็อยู่ระหว่างวัดไทย
ครับ
วัดญวนแล้วก็วัดจีนด้วยค่ะ
ยวนและวัดจีนด้วย ใช่ครับ ก็ อ่า คือเจ้าของร้านเนี่ยเล่ารายละเอียดถึงวิถีชีวิตนะครับ สมัยที่ท่านยังเด็กจนถึง
ค่ะ
เอ่อ รุ่นอากงอาม่านะครับ
เล่าย้อนให้เราฟังด้วยให้เราเห็นภาพไปด้วยแล้วมีภาพถ่ายมาให้เราดูด้วย
ใช่รวมไปถึง ถูกต้องครับ ใช่ครับ ยัง ถ้าจำไม่ผิดเหมือน เอ่อ จะมีหยิบทะเบียนบ้าน
ทะเบียนบ้านสมัย
สมัย
สมัยอากง
อากงมา
สมัยเน่
มาให้ มาให้เราได้
ค่ะ
ได้ ได้ชมกัน ก็ ก็พวกเราว้าวมากนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
หาได้ หาดูยาก หาดูยากจริง
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นร้านเก่าแก่ที่ต้องบอกว่าชื่อดังมาก
ๆ ใช่ครับ
เคย เคยได้ตั้งโต๊ะเสวยด้วยนะคะร้านนี้อาหารที่ร้านก็จะมีสุกี้ไหหลำที่โด่งดัง
ใช่
แล้วก็มีข้าวมันไก่ไหหลำด้วยนะคะ
ครับผม ก็คือขึ้นโตเสวยตั้งแต่ อ่า รัชกาลรัชกาลที่เก้า แล้วก็เอ่อ
ค่ะ
สม เอ่อ กรมสมเด็จพระเทพเองก็ทรงโปรด
ค่ะ เห็นว่ามีเสด็จมาด้วยนะคะ
ใช่ มีเสด็จมาด้วยครับ
ค่ะ แล้วก็สถานที่ต่อไปที่เราไปก็คือศาลเจ้า กวนอูนะคะของสมาคมฮักกาแห่งประเทศไทย
อ่า ครับผมก็วันนั้นที่เราไปเนี่ยก็ เอ่อพาได้ชม สถาปัตยกรรมนะครับของสมาคมอาคารสมาคมฮากาเดิม
ค่ะ ค่ะ
ด้านด้านบนของสมาคมฮากาก็คือเป็นศาลเจ้ากวนอูนั่นเองครับซึ่งศาลเจ้านี้ก็คือต้องขึ้นลิฟต์นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ก็มีคนถามนะคะว่าเอ๊ะศาลเจ้ากวนอูเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับชาวฮักกาหรือชาวจีนแคะ
ครับ
จีนแคะนะคะเกี่ยวข้องกันยังไงคะอาจารย์น็อต
ก็ ชาวกวนอูเออขอโทษครับชาวฮักกาเนี่ย
ค่ะ
ถือความซื่อสัตย์เป็นหลักและเทพเจ้ากวนอูก็เป็นเทพแห่งความซื่อสัตย์ใช่ก็เลยถือคติว่าเอ่อไหว้องค์เทพเจ้ากวนอู
ความซื่อสัตย์ค่ะ
ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเอ่อชาวฮักกานั่นเอง
เพราะว่าเห็นอาจารย์น็อตเคยเล่าให้ฟังว่าชื่อของฮักกาแล้วก็ตัวอักษรที่เป็นสัญลักษณ์ของสมาคมเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเทพเจ้ากวนอูถูกไหมคะ
สัญลักษณ์ อ่ะ ก็จริงๆนะคือตัวตราสัญลักษณ์ของชาวฮักกาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของขุนนางนะครับตราขุนนางเนี่ยสื่อถึงความซื่อสัตย์นะครับเป็นคุณธรรมหลักของขุนนาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยทำให้ชาวฮักกาเนี่ย ใช้สัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์ซึ่งเทพเจ้าองค์สำคัญที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์ก็คือกวนอูนะครับก็เลย
ค่ะ ค่ะ
ถือกวนอูเป็นหลักตั้งแต่นั้นมาเลย
ค่ะแล้วใครที่เอ่อได้ขึ้นไปเที่ยวหรือว่าไปสักการะเทพเจ้ากวนอูที่ศาลเจ้ากวนอูที่สมาคมฮักกาเนี่ยก็จะได้เห็นจิตรกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสามก๊กด้วย
อู ถูกต้องครับใช่
แล้วก็นอกจากเทพเจ้าแล้วยังมีม้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เป็นมาเซ็กเทานั่นเองครับ
ค่ะ
ก็จะถือกันว่าเอ่อตัวมาเซ็กเทาเนี่ย ถ้าขอพรอยากให้เรื่องไปถึงไวๆก็ให้ไปบอกมาเซ็กเทาต่ออีกทีหนึ่ง
เพราะว่า คนจีนเชื่อว่าขี่ม้า
มาวิ่งเร็ว
อืม
ถูกต้องครับ
ค่ะดังนั้นนะคะใครที่อยากจะขอพรอะไรกับเทพเจ้าก็ลองไปที่นี่ได้นะคะอย่างรวดเร็วเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
แล้วที่ที่เราไปอีกที่หนึ่งก็คือศาลเจ้าเทียนฟ้า
ถูกต้องครับศาลเจ้าเทียนฟ้านะครับเอ่อ
ค่ะ
จะบอกว่าเป็นศาลเจ้าดั้งเดิมเลยเป็นโรงพยาบาลก่อนที่จะเป็นมีศาลเจ้าอยู่ตรงกลาง
ค่ะ ค่ะที่ที่เราไปมาทั้งหมดเนี่ยคือไม่เป็นศาลก็คือเป็นวัดไปเลยถูกไหมคะแต่ที่นี่เป็นที่เดียวที่
ใช่ครับ เป็นโรงพยาบาลแต่ดั้งแต่เดิมเลยเป็นโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะแล้วความพิเศษของที่นี่คือไงคะอาจารย์น็อต
ก็คือเป็นมีพระโพธิสัตว์กวนอิมอันศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งเป็นพระประติมา
ค่ะ
ไม้แกะสลักนะครับตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่งนะครับก็คือ
ค่ะ แต่ไม่ได้แปลว่าศาลนี้สร้างขึ้นสมัยราชวงศ์ซ่งใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับคือตัวอาคารเนี่ยสักปีสองช่วงประมาณปลายปี สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับแล้วก็คาบเกี่ยวกับปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อย ต้นๆนะครับตัวองค์พระปฏิมากวนอิมเนี่ยก็คือมาจากจีนในช่วงปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อย ต้นๆนั่นเองครับแต่ว่าองค์พระเนี่ยเก่าไปกว่านั้น
ค่ะ ค่ะแล้วก็ด้วยความที่ศาลเจ้าแห่งเนี้ยเป็นโรงพยาบาลมาก่อนทำให้มีอักษรที่เป็นอักษรวิจิตรสลักเอาไว้เนี่ยต่างจากศาลเจ้าแล้วก็วัดจีนที่อื่นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม ใช่ครับก็คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเราหันหน้าออกศาลเจ้านะครับก็จะมีคำอวยพรจากองค์เทพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อวยพรให้กับเรานะครับก็จะเป็น พูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับแต่ว่าที่นี่พิเศษก็คือมีอักษรสี่คำนะครับอยู่บนประตูทางออกคิดว่าทงกวนใจเป่าก็คือโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนี่ยเราจะขอโอบอุ้มเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
จะบอกว่าเป็นศาลเป็นศาลที่ผมประทับใจกับอักษรอวยพรทั้งสี่คำนี้มากๆ
น่ารักมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าอย่างที่เราทราบกันเนี่ย เอ่อ มหายานเองเขาถือว่าเป็นโพธิสัตวยาน
ใช่ครับ
นะคะ ก็คือเป็นยานที่ เอ่อ คนที่นับถือทั้งหลายเนี่ยจะถือของ การมีโพธิจิตหรือความเมตตา
ใช่ ใช่
ดังนั้นเนี่ยการสร้างโรงพยาบาลก็เป็นการที่เราได้เขาเรียกว่าทำตามปณิธานของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็คำอวยพรหรือว่าคำกล่าวสี่ตัวเนี้ยก็พูดให้ จริงๆเราฟังแล้วก็ซาบซึ้งนะคะ
ใช่ครับก็
ว่าโรคภัยทั้งหลายเราจะโอบอุ้มเอาไว้เองนี้
ใช่ไม่ว่าจะเป็นโรคทั้งภายนอกและภายใน
ค่ะ
จริงๆที่สำคัญโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้เกิดจากคนจีนภาษาใดภาษาหนึ่งแต่เกิดจากคนจีนในหลายๆภาษาในประเทศไทยนะครับเอ่อร่วมใจร่วมแรงนะครับร่วมทุนทรัพย์สร้างโรงพยาบาลเพื่อเป็นสาธารณกุศลอันนี้ถือเป็นสิ่งที่น่ายกย่องมากเพราะว่าเอ่อถือความกตัญญูนะครับก็คือกตัญญูต่อแผ่นดินไทยที่ได้มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารนะครับก็คือมีการสร้างโรงพยาบาลเพื่อเป็นสาธารณะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้มารักษาโรครักษาโรคภัยไข้เจ็บ
แล้วรักษาฟรีด้วยนะคะ
ครับเขาก็มีส่วนในโซนของรักษาฟรีด้วย
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยผู้ยากไร้หรือว่าผู้ที่ เอ่อ เรียกว่ามีความจำเป็นที่จะต้องไปพบแพทย์ แต่ว่าอาจจะไม่สะดวกหรือว่าไม่มีรายได้เพียงพอเนี่ย ก็สามารถให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่พึ่งได้เช่นกันนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วที่สุดท้ายค่ะที่เราไปก็คือที่วัดไตรมิตรนะคะ
ไตรมิตร
ซึ่งเป็นวัดไทยขนาดใหญ่ที่อยู่ในบริเวณเยาวราช
วัดไตรมิตรเนี่ยอ่าแล้วทุกคนก็จะรู้จักหลวงพ่อทองคำอย่างนี้ครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยย้อนกลับไปช่วงสร้างวัดเลยแท้จริงแล้ววัดนี้สร้างโดยชาวจีนอีกเช่นกันนะครับ
ค่ะ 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 อืมค่ะ แม้ว่าจะเป็นวัดไทย แต่ผู้สร้างที่รวบรวมสตางค์กันมาสร้างเนี่ยเป็นคนจีนค่ะ
ใช่ เป็นชาวจีนใช่ครับก็ถือว่าเป็นการเอ่อ คนจีนเนี่ยไม่เลือกที่จะทำบุญไม่ว่าจะเป็นศาสนานิกายไหนนะครับแต่ว่าเลือกที่จะเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
ทำบุญนะครับโดยที่ไม่มีขอบเขตของนิกายเนี่ยมาแบ่งกันนะครับส่วนวัดไตรมิตรเนี่ยก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงแล้วก็เอ่อ
ค่ะ
มาช่วงช่วงหนึ่งเนี่ยช่วงยุคสมัยหนึ่งอ่ะมีการค้นพบพระรูปทองคำ
ค่ะ
ที่วัดไตรมิตรก็ทำให้เป็นที่ฮือฮาในยุคสมัยหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการได้บันทึกเอ่อ Guinness Book นะครับว่าเป็นทองคำที่ มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกและมีมูลค่ามากที่สุดในโลกเลยทีเดียว
อืม แล้วสิ่งพิเศษของพระพุทธรูปทองคำนี้เห็นว่าเกี่ยวข้องกับ มี เอ่อ การที่เป็นพระที่ต่อเอามาต่อแล้วก็มีสลักที่เอาไว้ไขได้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
สลัก ถูกต้องครับเอ่อตามบันทึกไว้ว่านะครับพระพุทธรูปทองคำพระไตรมิตรเนี่ยนะครับหรือว่าพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นพระพุทธรูปที่มีการต่อสลักจำนวนเก้าส่วนนะครับก็คือเป็นสามารถแยกชิ้นส่วนของพระองค์ออกมาได้นะครับ
ค่ะ
ก็คือไม่ใช่แค่เอาเป็นสลักมาเชื่อมต่อกันแต่ว่ามีการผูกเดือยตามกลวิธีโบราณนะครับทำให้องค์พระเนี่ยหากคลายสลักเนี่ยก็สามารถแยกชิ้นส่วนแล้วก็สามารถกลับมาประกอบใหม่ได้อีกครั้งครับ
น่าสนใจมากๆค่ะ
ใช่ครับ
และถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสเนี่ยได้ขึ้นไปกราบสักการะนะพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ย แล้วลองเดินเล่นบริเวณรอบๆเนี่ยนะคะ
ครับ
หันมาก็จะเห็นวิวของเยาวราชนะคะ เป็นมุมจากมุมสูง
ใช่ครับ
Bird Eye View เลย
ใช่ครับ
สวยมากๆนะคะ แล้วก็จะเห็น เอ่อ ทั้งวัดจีน วัดยวนชุมชน แล้วก็วัดไทย เป็นไตรมิตรจริงๆนะคะ
ใช่
ก็คือมีมิตรทั้งสามเลย
เอ่อ ทั้งสาม เอ่อ ทั้งสามภาษา
สามศาสนาเลยนะคะ
จีนอ่าใช่ครับ จีน ญวน แล้วก็ไทยอยู่ข้างกัน
จริงๆศาสนาเดียวกันแต่ว่าเรียกว่าเป็นต่างนิกายค่ะ
ต่างนิกาย แล้วก็ เอ่อ ใช้ภาษาแตกต่างกัน
ค่ะ
นั่นเองครับ จริงๆวัดไตรมิตรก็มีที่คือวันนั้นผมก็ได้พาไปชมพระอุโบสถ ทุกคนอาจจะ
ค่ะ
เอ่อ ลืมไปว่ามีพระอุโบสถนะครับ ซึ่งมีพระพุทธรูปสำคัญอยู่นั้นด้วยก็คือพระพุทธทศพลญาณนะครับ
ค่ะ
ก็คือหลวงพ่อโตหรือหลวงพ่อสร้อยนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่งดงามมากทีเดียว
ค่ะ ถ้าเกิดใครที่ผ่านไปที่นั่นนะคะ ก็ลองแวะเข้าไปในพระอุโบสถด้วยนะคะ เพราะว่าพระพุทธรูปสวยจริงๆค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็กิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์น็อตนะคะ ต้องขอบคุณมากนะคะที่มาเป็น
<chuckles> ครับผม
เอ่อ วิทยากรให้กับเพจเจริญกรุงนะคะ
ใช่
และเราก็จะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ
ยินดีครับ
อีกหลายๆครั้งนะคะ
ครับผม
ก็จะมีทั้ง เอ่อ ศิลปวัฒนธรรมเกี่ยวกับคนไทยหลากหลายชาติพันธุ์นะคะ
ครับ ครับ
รวมถึง เอ่อ มีกิจกรรมอีกหลายๆอย่าง ไม่ใช่แค่การนำชมเท่านั้น หรือว่าพาไปดูชุมชนต่างๆเท่านั้นนะคะแต่เรามีทั้งบทความ
ถูกต้องครับ ใช่
มี มีความรู้หลายๆอย่างเอามาแชร์ให้ดูนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วอาจารย์น็อตมีอะไรอยากจะฝากคน
ก็
คนไทยแฟนเพจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีน หรือว่าเป็น เอ่อ เอ่อ แฟนเพจของเรานะคะ ที่มีหลากหลายอายุมากมายเลยนะคะ อาจารย์น็อตค่ะ
ก็ เอ่อ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ ก็ เอ่อ เก็บเกี่ยว เอ่อ ประสบการณ์ แล้วก็กลิ่นอายของความเป็นจีนในไทยที่ยังเหลืออยู่นะครับ แล้วก็ เอ่อ ที่สำคัญเลยก็คือ เอ่อ คนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ก็คือเราจะไม่หลงลืมรากเหง้าของบรรพชนนะครับ แล้วก็จะ เอ่อ พยายามรักษานะครับ เอ่อ สิ่งที่บรรพชนได้มอบให้ไว้นะครับ แล้วก็ตรุษจีนนี้ถ้ายังไม่รู้ว่าจะไปไหว้พระที่ไหนก็ติดตามทางเพจเจริญกรุงครับ แล้วก็จะมีการนำเสนอไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ทางด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับ ด้านศาสนานะครับ แล้วก็ เอ่อ ความรู้ทั่วไปนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะรู้ว่าแผนที่ที่ไหนมูแล้วปังนะครับ ก็ติดตามได้ที่เพจเจริญกรุง เราจะค่อยทยอยนำเสนอนั่นเองครับ
ค่ะ งั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์น็อตมากๆนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีอาจารย์นะคะ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ